สวัสดีครั้งครับกับ LINE Rangers สิบสาม ใช่ไหมเออเมื่อคืนอัดคลิป เออ น่าจะก่อนเที่ยงคืน ไอ ดี นี้มันตัดตอนเที่ยงคืนครับ กล่องมาเที่ยงคืนตีหนึ่งนี่แหละ ไอ ดี หลักนี่เที่ยงวัน โอเค วาเลนไทน์ อะไรอีกอะเอ้ย เพิ่มโอกาส อ๋อ รอบเย็นอีกแล้ว สี่โมงเย็นถึงสามทุ่ม สิบสามถึงสิบห้าครับ เพิ่มโอกาสน่าจะพวกนี้ อ๋อ สามตัวนี้ครับ สโนมิมิกุใช่ไหมตัวนี้ แล้วก็ ตัวใหม่ แมวอะไรปืนสลุดน่ะ แล้วก็ เงือกหรือเปล่า อืม อ่า ตัวนี้ก็ อ่า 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 <laughs> มี skill อมตะ โอเคครับ เรามารินก่อนดีกว่า เปิดกล่องด้วยนี่ อ่า เปิดเลย ได้อะไรบ้าง โอ้โห โอ้โห กบเจ็ดดาว เออไปอย่างดีวะ อย่างดีเหรอวะ อืม อะไรอีก เราลงด่านไปแล้วใช่ไหม น่าจะหลังสี่ทุ่มลงไปเรียบร้อย ก็คลิปก่อนหน้านี้แหละ อันนี้เดี๋ยวน่าจะมี รินเอารินไปเล่น โอเค น่าจะเปิดหมดแล้วนะ อยากเปิดยังไง ก็ต้องเช็คหน่อย นี่ครับ สามตัว ตัวนี้มีอมตะ สั้นๆไปหน่อย ตัวเงือกก็ถือว่าพอใช้นะ มันบัฟพลังใช่ไหม แล้วก็เสกเปลือกหอยปูเสฉวนเลยนะ ก็เหมือนได้ตัวแทงเพิ่ม ก็ ก็พอใช้ใช้ได้อยู่เหมือนกัน ส่วนสโนมิกุก็ตัวใหม่เลยนะ เฮ้ย อะไรวะ ไม่ได้กดอะไรนะ ตัวใหม่ก็ คือมันทั้ง buff ช่วยทีมแล้วก็ ทำ damage ใส่ฝ่ายตรงข้าม skill แรงด้วย ก็เลยเป็นอะไรที่เออคุ้มว่ะ ก็นี่ครับริน รินผมใส่ของอย่างนี้นะ เน้น damage แรงๆเลย แล้วก็ติด skill กระเป๋านี่รุ่นเก่าครับ บวก cri มีกระเป๋าใหม่ก็บวก cri damage แรงๆเหมือนกันดิ นี่ก็ใส่ไปแบบขำๆอะไม่ได้อะไรมากหรอก โลก็อันเก่า อันใหม่ก็มีนี่เพิ่ม magic attack เนี่ย เปิดหาเอา ส่วนใหญ่จะลบทิ้งด้วยซ้ำเพราะไม่ใช้กัน ดูกากๆไปหน่อย คือใส่อะไรก็ได้แล้วครับสมัยนี้ คือเกียร์ ก่อนที่จะ limited ใช่ไหมอัปเดตอันล่าสุดอะ ผมถือว่าเกียร์มันค่อนข้างดี คือมันปรับพลังให้ดีขึ้นไง จนรุ่นเก่าๆแม่งกากไปเลย อ่ะ กิวก็อันนี้นะครับ วางก็แอดเอา เอาสักใครติดตามอยู่ก็ สี่สิบ ถึง master เก้าสิบเก้า เลยแล้วกัน ก็ไม่ค่อยอะไรมากแล้วล่ะ แต่ถ้าบอสเริ่มยากเดี๋ยวคงจะย้ายเหมือนเดิม นี่นะครับ ชื่อ Guild ก็ดูแค่นี้แหละ จัดการตัวเองครับ สี่สิบถึง master เก้าสิบเก้า นะครับ เก่งกว่านี้ก็ Guild อื่นเลย เยอะแยะ ไม่รู้เขาเลิกเล่นกันหมดหรือยัง ตีได้ทุกตัวครับ รอบนี้ไม่ไม่ว่าครับ จะขอตีชั้นสูงๆหน่อย ถ้าอยากให้ผมช่วยให้มาก็ตีชั้นบนๆครับ ชั้นล่างๆจัดการกันเองเลยครับ อยากตีก็เชิญ คือมันก็ไม่ยากหรอกเลือดมันน้อย ตีชั้นสูงไปเลย ตีไปกี่คนนะคนเดียว อ่ะ ไป สุดท้ายมันทีมครับ ตัวเดียวมันไม่อะไรมากหรอก ตุ้ม แต่นี่ครับ ตัวอมตะต้องมีครับ จะติดโล่จะ buff เลือดยังไงก็ต้องมีครับ หรือ buff หลบ skill อะไรพวกเนี้ยควรจะมี ชูก็ได้ครับ buff หลบ skill แต่ไม่มีแล้วใช่ไหมยุคนี้ มาลีก็ตัวรุ่นเก่า ปืนสลุดก็ติดอมตะนะ เนี่ยสัญลักษณ์ของอะไรขึ้นหัว เรือดำน้ำเหรอ เนี่ย ไม่ได้สอน step เลยเว้ย เล่นให้ดูก่อนแล้วกัน ลืมพอดี เรียบร้อย จะไปแนะนำ step อีกรอบแล้วกัน เกียร์ถ้ายังไม่มีเกียร์ดีๆก็ เกียร์อื่นก็ได้ครับ เอาเท่าที่มีไปก่อน แต่ยังไงต้องรีบขึ้นหกดาวให้ได้อะอย่างอันที่ top top สุดก็กระเป๋าใช่ไหมควรจะมีบังคับมีตัว top สุดแล้วสำหรับสายฟรีอ่ะ มันก็ออกยากอยู่เหมือนกันทำใจเลย ทีมนี้ยังได้ไม่ครบเลยกระเป๋าอ่ะ รองลงมาก็เข็มขัดหลบครับ เข็มขัดน้ำตานี่คือเน้นหลบเลย ตัวชนควรควรจะใส่อันเนี้ย กระเป๋าก็ตัวทำ damage ทั้งต่างๆ ตัวติด buff เน้น buff อะไรพวกเนี้ย ตัวชนตัวเสียเลือดแค่เข็มขัดแค่นี้เอง ที่เหลือก็ไปสลับตามใจครับ หมวกนี่ถ้าพอเริ่ม raid บอสได้มันก็ drop จนเบื่อ เป็นเข่ง แต่ก็ต้องต้องก็จนใช้ได้ทุกตัวแหละ ก็ถือว่าคุ้มอยู่ ที่จริงมันก็มีดีกว่านะ แต่เราก็เลือกไม่ได้หรอก แหวนก็ใช้ได้ครับ นี่ไม่รู้อันรุ่นเก่ารุ่นใหม่นะ เออ นี่จะน่าจะรุ่นใหม่ครับ ตัวไหนจะเอาทำ damage และ cri แรงๆตีแรงๆเนี่ยครับ เพิ่ม crit rate ด้วยตีแรงด้วยครับ สายตีกายกายภาพครับ อันนี้ก็เฉพาะทางไปหน่อยนะ เอาเป็นแค่หมวกแล้วครับ ไอ้มงกุฎป่ะ เรียกอะไร crown helmet crown นี่มัน cloud เมฆนี่ไม่ได้ crown แบบมงกุฎ หมวกหมวกปีกเมฆใช่ไหมเรียกกันภาษาไทย เนี่ยใช้ได้ ธนูก็เน้นติด skill ก็ไม่ใช่ของหายากอะไร แต่จูว่าจะคว้าไม่ได้มาได้หรือเปล่า ส่วนสายเวทครับ จะเอาถึกๆก็ใส่ต้าน skill ให้เกินร้อยครับ ด้วยคาถานี้ครับ มันจะตายยากขึ้น ก็ช่วยใน raid บอสได้ตลอดแหละ แล้วก็ควรจะมีตัวพวกนี้ด้วยครับ ที่มีติดอมตะ ไปหากันเอาเอง ซึ่งมะนาวมีไง มะนาวพี่ก็ล่าอยู่ ไอดีนี้ยัง เนี่ยขาดอีกตัวหนึ่ง <laughs> ขาดตัวย่อยอีกสี่ตัวมั้ง เนี่ยอมตะสี่วิ ตัวนี้ก็ได้ คือช่วงต้นก็ คือทีมต้องตั้งหลักได้ก่อน ฉะนั้นก็ปล่อยพวกมีปั๊บเลือดอย่างนี้ ตัวชน คือต้องมายันไว้อะไม่งั้นเดี๋ยวมันดันเข้ามาลึกๆ แล้วเราจะตั้งทีมยาก คือปล่อยตัวนี้ไปตัวชนไป ตัวติด buff ไป อมตะไป จะเน้นหลบ skill ก็ตัวพวกนี้ก็ได้ มี skill มี buff หลบ skill อยู่ หาเอาตัวรุ่นใหม่เยอะแยะเลย เอาตัวทำ damage ลงไปเลยไหม ก็ได้ แต่ถ้าจะให้อะไรอะให้ชัวร์ถ้าทีมยังไม่แข็งแบบของยังไม่ไม่ครบอะทีมแรกก็ตัวชนกับตัว buff พลังต่างๆก่อน อย่างพี่ก็อาจจะเอาชูมาไว้อีกทีมหนึ่งเนี่ย อาจจะเอาชูมาไว้หรืออย่างมีแมวอาจจะใส่แมวด้วยก็ได้ มะนาวเนี่ยก็เอาไปลุยก่อน มีอะไรอีกว่าที่ buff ช่วยเพื่อนได้ อืม ถือว่าก็เหมือนจะมีเยอะนะ <laughs> ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นี่หว่าถือตัวรุ่นใหม่ยังไม่ได้กันเลย นี่ก็ได้ฮะ อันไหนวะนี่ทำ damage แรงๆ นี่ไงอมตะสองวิ ตีเร็วเดินเร็ว ช่วยเพื่อน ก็ได้ มีเอฟเปิดพอดี พอทีมตั้งหลักได้เสร็จปุ๊บ เราก็เริ่มปล่อยตัวที่มันไป debuff ใส่ฝ่ายตรงข้าม เช่นตัวนี้ก็ลดหลบหลีก ลดหลบ skill ฝ่ายตรงข้าม ก็คือบอสนั่นแหละ ตัวอื่นด้วยป่ะรันลดหรือเปล่าวะ เนี่ยแลน skill ลดก็ลดหลบของตัวบอสเหมือนกัน หรือก็เป็นตัวอัน อันก็ได้ ฟักทองก็ได้ ฟักทองก็รุ่นเก่าหน่อยนะเออแล้วก็เริ่มปล่อยตัวนั้น หลังจากนั้นก็น่าจะชัวร์แล้ว ก็ปล่อยตัวที่มัน buff ทีมให้ทีมตายยากไปเรื่อยๆ ตัวชนก็รอจังหวะบ้างก็ได้ ไม่ต้องปล่อยบ่อย แต่ตัวติดอมตะเนี่ยควรจะปล่อยให้ต่อเนื่อง ไปเล่นกันอีกรอบ คือพอทีมตั้งได้ก็ให้ไปเน้นตัวที่มัน ลดหลบหลีกลดหลบ skill บอสเอา ไปดูอีกรอบครับ เนี่ยตัวชน คือถ้าเอาตัวทำ damage ไปแล้วมันฆ่าลูกน้องได้อะ เราก็จะได้แร่เพิ่มด้วยไง ที่จริงก็ไม่ค่อยแคร์เท่าไหร่เพราะทีมค่อนข้างถึกไง <laughs> ปล่อยประมาณนี้รู้สึกว่ารอดแล้วถ้าจะเอาให้เป๊ะๆก็ได้ เนี่ยทีมน่าจะพอชนได้แล้วที่จริงต้องเอาตัวชนมาเพิ่มอะครับเนี่ย นะบัฟหมัดต่อยหัวล่วงไปแล้ว ช่วงแรกยันให้ได้ก่อน แล้วพอช่วงหลังก็เน้นพวกตัวที่ไป debuff อะไปปักหัวตัวบอส กับตัวทำ damage ใส่เราใส่ลงไปมันก็ ลุ้นให้มันตายแค่นั้นเอง ลุ้นให้มันโดน skill เราถ้ามันไม่โดนก็เมื่อวานก็ไม่โดนเหมือนกัน นั่งมองไปดิโอ้โห จนหมดเวลาทำ damage ได้ ไม่โดน skill เราสักดอกอะ่ะโอ้โห แบบเบิร์นตึบเลย เนี่ยตัวทำ damage ก็ต้องใส่ก็ดีนะอ้าว นี่โดน skill ก็จบเลยครับเพราะตัวรุ่นใหม่ skill มันแรงครับ เลือดสองล้านเองอะ ตัวรุ่นใหม่มันกี่ล้านนะ ห้าล้านสิบล้านนะตุ้มเดียวเลย ไป replay กันได้เอาเองเอาเว้ย นะ ก็ได้เยอะอยู่แหละก็ต้องเยอะแหละเนี่ยก็ต้องอดทนหน่อยนะ แรกๆมันก็จะน่าเบื่อเพราะมันไม่ค่อยได้อะไรทั้งนั้นอะได้มาสามดาวสี่ดาวก็ สะสมไปครับ แล้วถ้าจะเอาไว้ดีขึ้นอีกก็ Friend Point ครับ มันเปิดได้ไม่จำกัด ฉะนั้นก็แนะนำว่าหาเพื่อน add เยอะๆครับจัดการเองนะครับ ไอ ดี คุณคุณจัดการกันเองครับ ไปหาเอาตรงไหนเขา add เพื่อนกันพี่ก็มีอยู่นะ ตาม Facebook อะลิงก์ใต้คลิปอะโอ้ไม่รู้จะสอนยังไงวะ <laughs> มีลิงก์ให้เรียบร้อยแล้วน้องไม่กดเข้าไปดูก็ เออผมหยุดบ่นเรื่องนี้ไปนานแล้วนะ ก็หยุดบ่นก็มาทันทีเลย <laughs> ก็ไม่รู้ว่าดิ้นกันเอาเองเว้ยทำไว้ให้แล้ว เนี่ยว่างๆก็ทำครับ อันหนึ่งดาวมันไม่ค่อยเปลืองของอะ คือสมมติว่าจะ อีโวชิ้นใหม่ๆขึ้นไปเงี้ย เราจะได้ไม่ต้องมาเปลืองกับอันหนึ่งดาวพวกนี้ คือสามารถ อีโวกับ ไปสร้างอันดาวสูงๆได้ได้เลย ก็สร้างไอ้พวกนี้รอไว้ก็ได้ แล้วแต่อารมณ์ อันนี้ก็รอรีให้มันได้ผลึกขาว เพราะอันนี้จะเหลือเยอะใช่ไหม คือถ้าออกสีขาวมาในพี่เปิดได้ครบทุกช่องเลย ถ้าอยากเปิด ก็ดูดูรางวัลมันก่อน ถ้ารางวัลมันดีก็ค่อยเปิด แก้หน่อยนะครับ ให้มันแบบสนุกหน่อยเถอะ อย่ารีดไถกันนักเลย ไม่รู้ทำระบบมาทำไมแบบไม่ได้เอื้อให้ผู้เล่นเลยอะ อะไรอีกก็น่าจะครบ รินใน พี วี พี ไหวไหม ก็ถือว่าช่วยได้นะ แต่ก็อย่างว่าอาจจะมาเป็นทีมสองทีมสามนั่นแหละ เอ๊ะทีมสองดิ เพราะอย่างพี่อย่างผมใส่เนี่ย คือเน้นทำ damage ล้วนๆเลย ฉะนั้นกว่าจะออกไปสู้ได้ก็ ทีมชนต้องถึกตัว buff อะไรต้องครบ พอตัว buff ครบก็ปล่อยออกไป แต่นี้ก็ทำ damage อย่างเดียวเลย ต้องมีตัวปกป้องเยอะนิดนึง เออแต่ระดับล่างๆก็ไม่ยากไม่น่ายากครับ บอทมันยังง่ายอยู่ไง แต่ถ้าไปแบบแต้มสูงๆแรงสูงๆอ่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะ ไม่รู้จะไปข้างบนทำไมเหนื่อยแล้ว <laughs> เหนื่อยแล้วครับ สุดยอดแห่งความเบื่อแล้ว โอเคครับ ก็แค่นี้ละกันสำหรับริน ล่าบอส ช่วยได้ไหม ช่วยได้ โถตัวฟรีอะ โคตรคุ้มแล้วอะตัวตัวฟรีอะ <laughs> รีบทำเลยอะไปดูของเอาแล้วกัน ลิงก์ใต้คลิปก็มีบอกอีกว่า ตัวไหนใช้อะไรสร้าง กดเข้าไปดูกันเอง โอเคกันได้ครับ สวัสดี